ไป พี่น้องเลยไปทางใด เอ่อตัวงัวกับมันอยากกินน้ำ อ่าอ่าอ่า อ่า
ยามแล้วมันบ่เคยลง เออเออขอบใจขอบใจ เอาแกงมาอีกแกงมาข้างนี้
หลายอย่างพี่น้องเลย มุงเดดก็ได้ อ่า ย่อผ้าเข่าได้บัดเวลากลับมากับมุงเดด อ๋ออันนี้ประสงค์
ฟาดหัวเมียกันเลย
เวลาให้กันกับเมียกับไส้รถบาทนี่บ่ได้บ่ อ่ะพี่น้องเลย อ่า เปิดภาพมาวันนี้ก็ช่วงเที่ยงๆบาทนี้เนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบัดเตียงทอง channel คือเก่า อ่ะมื้อนี้เฮาก็มาอันน่ะเนาะส่งสการ ทั้งลุงบ่เตียงพี่น้องเอ้ย นี่แหละ อ่าบัดนี้ก็ อ่าสิ ย่อข้าวย่อน้ำก่อนพี่น้องฮอดวันฮอดเวลาแล้วเที่ยง อ่าเฮาก็ย่อข้าวสัน อ่าพระสันเพลได้เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยอ่าเฮาก็สิ อ่า ฮอดเวลาย่อข้าวย่อน้ำบาดนี้เนาะ อืม ไป อ่าซอยกันซอยกัน เอากระด้งเลยบ่ โอ้
ได้หลายถ้วยเด้
คักเนาะคักแท้นี่ มามามา มามาขอในบานหนึ่งมา
เอาแกงมาใส่เอาลาบมาใส่ก่อนเด้อ
อ่า อืมเอากระด้งเลยพี่น้องเลย เนาะ ผมมีเด้อตามมังหุงมื้อนี้
แกงชับมันลาบชับแกงก็ลาบชับแกงไปเลยเจ้า
เออ
เวลาเจ้าแล้วก็เจ้าก็ชับกันเลย
มี มีแต่คนมังหุง โอเค
ไปไปก่อนมาดิ
เก่งเว้ยเนี่ย
มาแกง
เฮ้ยตาขี่เฮ้ยตาขี่
เอา อืม ไม่แม่แกงพอแกงนี่
เอาแกงซับน้ำเด้อ
อืม
ชับน้ำชับชับลาบชับลาบ อย่าบวกมันเป็นจัด
อืม
ยายเด้อ
แผนกตัก
ชับรวมใช่ ทางในยังบ่พอ
อ่า
ยังทางในใช้ห้าสิบบาท ได้อยู่ได้อยู่
อืม
เอาลาบบ่ได้เลยนี่เนาะ
อืมเออรอบรอบไหมรอบไหม มา อ่า ใส่กระด้งเขานี่แหละ ลาบ ลาบก้อยซอยใส่เสียบมะนาว โอเค อ่าเนาะกระรุ่งหนึ่ง ไป พี่น้องเลยไปทางใด เอ่อตัวงัวกับมันอยากกินน้ำ อ่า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  ใช้ใช้ พี่น้องเลย อืม ไปทางใดไปทางใด มามามา ฮะ อ่าโธ่ โอ้ยเด้อเด้อเด้อขอโทษเด้อ อ่า
เออเออขอบใจขอบใจ เอาแกงมาอีกแกงมาขังอีกเออ
อ่า อ่ะ เนาะ อืม อ่าโธ่ อ้าวแกงก็ฮ้อนอากาศก็ฮ้อน <laughs> ข้าวก็ฮ้อน <laughs> ไป ใส่ประโยชน์ได้หลายอย่างพี่น้องเลย มุงแดดก็ได้ อ่า ฮะ ฮะ โหมันใช้ประโยชน์ได้สองอย่างเลยลุงเอ้ย โอ้ยสบายดี
หลายอย่างไม่พัดเข่าพัดน้ำตาก
ได้เบิด
ก็ได้ย่อผ้าเข่าก็ได้อีกเนาะ
ย่อผ้าเข่าได้บัดเวลากลับมากับมุงแดด อ๋ออันนี้ประสงค์
กวาดหัวเมียก็ได้
เวลาให้กันกับเมียกับใส่รถบาทนี่บ่ได้บ่เออบ่ได้เนาะเออบ่ได้ใส่ยาใช่ อ๋อผู้พี่น้องเลย อ่าชายมังหุง สะท้องวัด โคลนโคลนอยู่น่ะเนาะ ตำบ่ไหวแล้วมือเช้าเลยบาดนี่ อ่า มา สมมันหาหาตังมาให้แล้วนั่งแน่นี่เมียนดีแล้วเพิ่นก็ปวดเอวแล้วเผื่อเบิดหม้อหนึง
แล้วทางของทางนั้นตื่นนั่งสิ
เออ เออ หามาให้แล้วเนี่ยนะโยมมาให้แล้วนี่
ไปไม่ขอพี่ขอ
เออ มัน มันโดด เออมันก็คือตัวแบบนี้ กระบาบกระเบาะ
นี่รถย่อย่อลง
อืม
เรากะ
เอวเสียเบิด
เนาะ แม่นบ่ได้มีตู้ย่อขึ้นย่อลงบ่ มาแต่เรามวนดิ แล้วตักแกงกระถ้วยนั่นมันต้นลายได้ถ้วยลาดที่มันมีแต่น้ำมันยัง
เนาะเอาเอาไม่ไม่อีกนึกว่านี่ เออ อืม โอเค
ต้นลายเหรอ
ฮะ ไปไปไป เด้อลาเด้อ เด้อนางเด้อ พี่ เออเอาแกงอีกสักถ้วยนึงเอาเอาจับมารถ จับรถจับรถโอเค เอาแกงลงก่อนเนาะ ลาบมาทีหลัง กำลังไปช่อยชีนอยู่
สุดน้ำก่อน
อ่าทั้งนี้รถ จานกินทะ ว่าหยอกเด้อว่าหยอกเด้อไปคิดดีๆบ่เฮงแล้วเนาะ อืม อ่าพี่น้องเลยอ่าเดี๋ยวลาบมาเดี๋ยวลาบมา เอ้าอันนี้กินเบิดไว้แท้นี่ อ่าโอ้บ่แม่นบ่สวยเปล่าบ่
ไหวไหมมันก็
เออเดี๋ยวว่ากินเบิดแล้วนะ ลาบบ่ เออลาบมาทีละตัวนี้เฮียนท่านได้ได้ เออแม่นแม่นมีแต่แกงที่ เออเอามาเอามาพี่นั่นก็ได้ เอามามานี่ลงหัน ให้มันพอที่ละโต๊ะที่ละโต๊ะโอเค โอ้ยังลายอยู่ได้ผู้ ยังยังอยู่ได้ยังลายอยู่ปะโอ้โห ส้นส้นส้นผู้ ผู้ดูในเต็นผู้ ภาคคุณภาคคุณ ไปพุ่นในเด้อในเต็นไปเด้อ บ่ฮอดบ่ถึงกัน อ่า
ทั้งนี้แกงตำหุ้งทั้งนี้เด้อ
โอ้
กะท่านจะเอาซัดกันกะตำหุ้งกับนี้
ฮะ ยังยังยังหลาย
โอ้
อ่า
โอ้ยเฮาก็ยังลายบ่หุ้งเฮาก็ยังซ้ำนึงพุ่น
บ่
ฮะตำหุ้งก็ยังซ้ำนึง
ตาย ตอนนี้พิษกระเพาะแท้
เอา
ยังชีนยังยังใครอยู่เนาะเฮ้ยยังตำมะฮุง
เอามันแบบแกงเฮาบัดมันยังแต่น้ำเด้
อืม เออเอาเอาถ้วยละต้อนก็พอใช่
จ้ำน้ำเนาะสดน้ำ
เออ
ให้เอาเกงให้นะถุง เอ๊ยยังอยู่ เอ๊เว้าหยอกไปชื่อดอก แม่เรือเพื่อ
น้ำม่วงนี่บ่บ่
ว้าวว้าวผู้ผู้ย่อว้าวเบิดกำลังใจได้
เฮ้ยเอามา
ว้าละว่ะ
ไปด้วย
แท้เหรอ
ยังกันนะ มีแต่น้ำบ่เนาะใส่น้ำเรียกแกงไปเนาะ
ใส่
น้ำไหลบ่ ขอบคุณนะ
โอเคไป
ไปชีดอย่างเดียวเลยเนาะ
ฮะโอ้ย
ไม่ลายโลเนาะ
เมามันได้เลยลุงเลย
ไปเตียงข้างนั้นยังบ่มี
โอเคโอเค เออมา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  กินแล้วบ่เข้า โอเคโอเค
ต่อต่อได้ผม
บุมีบวง เอาสั่งเห็ดแท้ เด้อเด้อเด้อ อ่ะ เก่ง อ่า เอาไอ้ยังไงนะ เอา เออเอา เนาะเออ กวบข้ากวบนี่เราเห็น อ่า มาพี่หน่อยเด้อ
ขาหมูมันบ่ บวกแม่นค่ะ หลายคนที่แซ่บแต่หมูเนาะ
เออตำหุ่งกระซับไปนี่แหละ ตัวตัวนั้นท่านได้มี ตัวตัวนี้กับท่านได้มีนี่นี่นี่ ตัวนั้นมีมีตัวนั้นมีแกงแต่ไม่มีบ่วงอ่ะนะเอ้า อ่า เป็นเยอะแล้วแหละ อันเดียวก็
ตำหุ่งเลยมันจะมันจะง่าย
เอาพอแล้วป่ะ
เออลาบหมดทั่วขออนุญาตพี่น้องได้มัน
เบิดแล้วบ่น่ะ
เออวันแล้วยังมันลาบแล้วผมมีลาบนี่แกง
แกงแกงเขาเลยคุณ ไปเอาไปเอาแกงถ้วยหนึงก็เอาบ่วงมาให้แล้วเนี่ย
คือแซ่บตำหุ่งมากเลย
เอาเอามันกับบ่ยากแล้วจะได้ตำหุ่ง บ่ผู้เชฟไปใช้เป็นงัวถงใหญ่หนึง เอามันของมันได อ่า
ตำหน้าผู้แซ่บ
แกงบ่ แกงบ่ ขอนี่ขอนี่ เออเอา
จะเบิกเด้อว่าจังได๋หัวกันบ่มีแต่เจ้า
เออเอาเอาลงนี่ถ้วยหนึงอันน่ะบ่วงกันร้อยอีกแล้วขนาดเบิ่งเด้อ เคี่ยวเด้อเบิดละเบิดละ
เบิดแล้วบ่
เบิดน้ำเฮานี่แหละแต่หม้อบ่ฮู้แล้วแต่ว่านี่สิมีอยู่มั้ง
ตำหุ่งลายอยู่ไปไปเอาอีกไป
เออเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปเอาเอากระโซ่มาให้เราก่อน บ่วงบ่วง มาเบ้อ
เอาไปส่งลูกแล้วกันรถ
เอ อ เอา รถใหญ่เห็นบ่
พวงมาลัยได้ล่ะ
ฮะมันมันปีนบ่ไป
อ่ะมัน
พวงมาลัยรุด
อาสบายดี
โอ้ยบ่ใจย่านแท้
ย่านเราอยู่ในห้องตลาดไง
เออ
ได้นะ
พวงมาลัยรุดหัว
เอา เยี่ยนซะนะ
ยี่แต่ตีนบ่รุด
เบิดเด้
เออได้อยู่ได้อยู่
เอ้ว่าบุ้ยไปห้องบ่
พอแล้ว ฮะ
พอแล้วบ่
เออคำว่าเรื่องพ่อมันก็บ่พอแล้วแต่มันก็
บ่ฮอดทั่วเบิดละบ่
เออก็เกือบทั่วอยู่
โอ้
พอ
รับกลับมาเลย
เป็นในนี่เนาะ
เอายังมุกนั่นก็ยัง
โอ้
กินได้มันเบิดเหลือแต่ตามมงหุ้งแล้วค่ะนี่
อืม อ่ะแป๊บหนึ่งเด้อหาบ่วงไปเพิ่นกัน กระโชกกระโชก โดยเด้ออ่า ขอโทษเด้อลาย <laughs> ไปพี่น้องเอ้ย ทัวร์แล้วบาทนี่เนาะ อ่า จะ อ่าเป็นงานที่แบบว่า อ่าบ่แม่นบ่แม่นการเชิญบ่แม่นการหาพี่น้องเป็นงานที่มาด้วยความสมัครใจเนาะ แบบว่ามีบ่มีก็บ่ให้ว่ากันนะครบบ่ครบกันเนาะ อ่าเป็นงานเพื่อนดีพี่ตายเพิ่นเอิ้นนะแต่ว่าเฮาก็พยายามให้มันครบอยู่ อิ่มหนำสำราญกันเบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้องเนาะ อ่า อันนี้ก็คือเพิ่นเพิ่นมาหารายได้ ของเพิ่นนะคือ เล่น หมักกระลุกกระตุกนั่นแหละอะหมักกุ้งหมักไก่พี่น้องเนาะมานี่บ่ <laughs> แต่ว่าทางเฮาก็ย่อ คือกันเบิดให้กินเบิดเลยพี่น้องเนาะผู้ใดสิมานี่ก็แม่นแม่นได้กินเบิดเลย อ่า ลิ้นลิ้นไปน้ำกินไปน้ำเนาะ โดยเชิญแซ่บเชิญแซ่บ บ่ได้พักได้เช้าเลยนี่
โอ้ย
เออ
ลายนี่บงนี่กินลายนะ
ฮะ
บงนี่กินลายคอยเบิ่งแล้ว
อ่า
อ่า
กินไปกินไปเรื่อยๆอิ่มนะพ่อ
คำมึงไงมึงไงมึงไง
เนาะ
อ่า
เออเรายันบ่ทันเราอ่ะ
แม่
อืม
กินน้ำมันอิ่มไว้
อืม อ่าโธ่เนาะเอาเอากินอิ่มแล้วก็เล่นต่อ อ่า
เป็นยังบ่เป็นยัง
ได้หลายแล้วก็มาแบ่งนี่เด้อ
โอ้ย ได้ก่อน
<laughs> ได้ก่อนแต่ตอนนี้ยังบ่ได้แม่นบ่เอ่อฟังจากเสียงนี่ก็บ่ปานใดได้เบิ่งนี่
ยัง แม่น
อ่า
บ่แพ้แม่ละ
หืม
แพ้แม่
โอ้ไปสิไปแพ้แม่จักเทื่อบ่อ่าลูกกับแม่บ่
ลูกกับแม่ แพ้แม่แล้ว
อืม เห็นบ่แม่ฉันจะได้ใช้จะช่วยค้ำให้
แม่ แพ้แม่แล้ว
โดยโดยอ้าวแซ่บๆเด้อ โดย ฮะ เบิด พอไปละ
ทวนแล้วบ่
ฮะ
พอเลยเนาะ
พอแล้ว
พอกับพอเอาเลยเนาะ
มันก็ นี่ยังแต่น้ำในแล้วเอาน้ำมาให้ มันก่อน น้ำเบิดเลยเนาะ
มานับขอได้แพ็คหนึ่ง
เออเอาเลยเอาเลยอ่ะ ได้เหลือแพ็คหนึ่ง เบิดละ อ่า น้ำก็เบิดน้ำก็เบิด อ่ากินข้าวแล้วยังมาจะกินน้ำเด้อ
โอ้ยก็มกเข้าใจ
เออ โดย
กินน้ำกินในยอด
อ่า
ที่แล้วลิ้นมันบ่อยากง่ายเพิ่นก็เอาน้ำมาให้เฮา
อ่า ไป บ่บ่เอาให้กี่ยไม่ยังแค่เนาะนี่บ่จักมันมันสะดวกสบายแล้วก็บ่อยากง่ายนะ
บ่อยากง่ายนะ
เออ ให้มันลำบากนิดจักหน่อยเนาะ
โอ้ยก็บ่ให้ลำบากดอกลูกเอ้ยเอาเอาขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆเด้อ
อ่า
ได้ได้ก็ ยืนอยู่ก็ได้เงินน่ะนี่ โอ้เบาลีนี่เนาะ
ฮะ
ทำไมเนี่ย
เอา
เฮาผู้ย่อว่า
คนนี้พี่เรา
เฮาผู้ย่อว่าโพด channel โพดบุทูมีแต่ผู้งามแบบบ่ได้จะกี่
เอาลีพี่ทั้งลีทั้งนี้กับเบิ่งเอาคือกันนะ
เพิ่นผู้ย่อบ่ได้
ลองมึงโน่เชียงมึงน่ะ
อุ้ย
เหลืออยู่ห้าพัน
บ่ได้บ่ได้
มีเงินอยู่ห้าพันเอาลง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 อ่ะ
เอาดึงให้แน่จ้ะเฮ้ย
เอาลงครบตัวเดียวก็ได้เอา
กบตัวเดียวเลย
เออ
เอาบาทเดียวรถ
แล้วว่าปลาแล้วไม่ใช่หรอ
ฮะ
ปลา
เจ้าจะว่าหลายเรื่องหลาย
มีเงินมีเงินอยู่ห้าพันเบิดละ
เอามาลงได้เพิ่นมานี่ให้ให้เพิ่นย้ายพ่อให้เพิ่นถูกซะบาดนี่
บ่ให้เป็นใหญ่เพราะ
เออเพิ่นเซียนอยู่น้ำก่อนจังหน่อย
ให้เป็นเซียน
เซียน
เซียนช่วยกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วเฮาน่ะ
บ่เตียงให้บ่เตียงให้สัก
บ่การการพนันบ่เห็น
บ่แม่นการพนัน
โอ้ยมันมันพื้นแต่แม่นแหละ
เนี่ย
บ่แม่นการพนันพี่น้องเอ้ยเนาะ
อัน
ของ
อันน่ะ
ของน้อยต่อของใหญ่
คันคันลุมเด้อ คันลุม
โอ้ถึงแล้วเจ้าถึงแล้ว
คนละสองพัน
จานละสองพันนะ
หกพันกี่
เรือเรือพันหนึ่ง
เดี๋ยวพันหนึ่ง
อ้าว
เดือเดือพันหนึ่งใส่หกแต้ม
เอานะ
โอเค
ดึงกบใหม่เพิ่น
ได้
อ่า
ซา
สองพัน
ลงกบ
คันลุม
กบตาละสองพัน
ปูปลาก็ได้
เฮ็ด
ครบเลย
ได้ถ้วยได้ถ้วย ปลา
ปลา
ปลาเงี้ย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 
ปลา
เจ้าปลาอยู่แล้วเขาบอกอยู่
ครบเฉยได้
กุ้งมาแล้วปลามาแล้ว
มาแล้วเฮ้ย
มาแล้วมาแล้วปูมา
มาแม่
ปู
<laughs>
เรียบร้อย
ไปแล้ว
หกอยู่เด้อดุน
บ่
ปูว่ากับหกแต้มนะบ่
กุ้งกุ้งก็ได้
โอ้ย
ปูก็ได้
พันเดียวก็พันอันใบเดียวนี่
แต่ใบเดียวเงินเรือใบเดียวใช่ไหม
เออเอา
ตายครับ
ลาจ้า
ลงต่อได้เลย
กบ
โอ้
เย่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  เราเชียร์ให้กบกบอยู่
กบเอา
มันแห้งยากนะเอิญมันหลาย เรียบร้อย นี่
โอ้ยบ่ได้เลยบ่ได้เอ้ย
โอ้ยโน
มันกับบุเป้
เครียด
ไปได้เลย
เทียบแต้มหนึ่งเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยใจแบบได้เฮ้ย
เพิ่นตกมาหก
ก็ได้สิบพัน
ฮะ
ตกมาตกมาห้าพันพอเพิ่นเขาเพิ่นกินเท่าตัวนั้นไปพันหนึ่ง
นี่เอาป่ะ
อ่าแม่ถึงแล้ว
การรวมสองพันโอเคเนาะ
แม่ละ
ทีเนาะ
ถึงแล้วแม่ละแม่ละ
แม่นบ่บ่ให้เมย์ให้เมย์เพิ่นเบิ่งก่อน
โอ้ แม่บ่นั่นน่ะ
เมย์ไหนลูกลูกหลายครับ
ลูกแม่แม่
แห้งน่ะคอคอขึ้นอีกเว้ยเอาคันลุ่มคือเก่าใช่
กบกบมันเข้าแล้ว
ขออนุญาตด้วยพี่น้องเลยเนาะอ่า
ของกินของกินธรรมชาติ
ก็
ยูทูบ
ช่องกระเดงเพิ่นเด้อ
เป็นยังบ่เป็นยัง
มิแต่ว่าบ่เป็น
บ่เป็นยังเคย
แปดแสนกว่าบ่ได้ฮะเพิ่นสิช่างมาได้
นะ
เออสี่ห้าปีละ
มันหักจากลิ้นนี่แล้ว
เป็นแล้วเจ้าตั้งแต่เช้า
เออเงินสิบพันดินไปดินมา
กบกบกบ
ก็บ่ได้หลายสิบพันกีบ
เวลามีแต่ว่าเบิดเป็นแสนแสนตัวเงินสิพันเบิดเนาะ
แม่นคือเก่าของไอ้คือเก่า
อ่ะมันก็ว่าไปสิ
อันนี้ก็กบคือเก่า
กบกบกบ
เอา
กบสามตัว
กบ
เอาสามตัวเลย
ตัวว้า
เอาอีกตัวนึง
เอาอีกตัวหนึงก่อน
เอาอีกตัวนึงอีกตัวนึงเอากบสามรถเอากบสามรถ
กุ้งเออปานกันปานกันปลาปลาก็ได้ปูก็ได้ เรียบร้อย เรียบร้อยอีกแล้วเรียบร้อยอีกแล้ว
เอาแล้วก็ได้เฉย
เออ
ลึกลีลงสองบาทกับ
อ่า
นี่สองบาทนี่นะ
แล้วเราลงเราลงหลายหลายหลายขั้นต่ำอันนี้กุ๊กฉลาด
อันนี้กบ
กบกบกบ
ห้า
อืม
ใบเดียวได้ช้อนมันนี่อย่าพลาด
มาของของไอ้นี่
ขายขายกุ้งขายปูตัวนี้เนาะ
ฮะ
เอาคืนคืนคืน
คืนโอเค
ขึ้นกันเลย
ได้แล้วเฮ้ยกำไรสิบพัน
แบบนี้ก็ได้นะ
ประเดี๋ยวมันจุเอาอย่างหน่อยก็ให้ได้น้ำมันลิตรหนึงได้เห็นเนาะเอาค้านลุมคือเก่านี่นะนี่
กบคือเก่าเอาแค่นี้นะ
ได้ได้
พออันนี้นิดนึงพี่น้องเลยเนาะ
กบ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 
เอาปูปูก็ได้ปลาก็ได้กุ้งก็ได้ อย่าบอกนะสามสามโตด้วยนะหวานจ้วยได้ค่อยหวานจ้วยได้ค่อยหวานจ้วยได้ค่อยปลามาปลามาเนาะ
พี่เราก็ไม่ได้แล้ว
แต่บ่ได้ได้บัดนี้
ปลามา
ไล่แต่เจ้าแล้ว
ปลาปลาปลาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
ยังอยู่คือเก่า
เสียจักเทื่อเนาะ
บาทดิ
เออ
ตายบ่น่ะ
บ่ได้ได้คือเก่า
เสียใจเจ้าไล่ลาบ่ได้
เอาเอาก็ได้
อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้คือกัน
ไผนี่ไผเนาะ
ชิโมลิตรได้เนาะบ่เตียง
เออได้ได้ใกล้สิได้ลิตรหนึ่งนั่นนี่
ลิตรเท่าไรน้ำมันเนี่ยนี่
สามพัน
เจ้าก็จะพาไป
สามพันไปกบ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 
ดินค่าน้ำมันแล้วก็ดินค่าน้ำบัดนี้เอาน้ำ
ได้แล้ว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 
แม่นแม่นหก
แม่นหกพัน มา
ลิ้นแม่เจ้า
ไม่ได้มึงเบิ่งคนชื่อบาทนี่
เฮ้ยเอา เอาเออ
เด้อเบา
เอาเอาผู้ค่าดึงอ่ะ เด้อเออ
เจ้าคอยบ่
ใช้แต่เก้าน่ะคำเอาให้ที่นั่นแล้วบ่ถึก อาเชียรถ บ่ถึกเลย
มันเป็นประเพณี
แม่นแม่นเท้าเท้าให้นั่นน่ะบ่ถึกช่องด้วย
ลอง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 
กบสองตัวนะ
อ่ะสามรอบเลยถึกเลี้ยงเลยนี่ ลองเบิ่งนี่บัดที่สี่เนี่ย
เอา
มันก็มาเหมือนเดิม
ลองเบิ่งลองเบิ่งลอง
มาเหมือนเดิมก็มาบัด
เอามา เหมือนเดิม
ไอ้มาเลย
เอา
เฮ็ด
คนกูเก่าดึงเก่าได้ล่ะเด้อ เอาครบรันช่วยกัน
อันนี้นี่
ครบสามโต้รถบัดนี้
แล้ว เอาไปผู้บาทยังมันนี่นะเอาปลา
สามโต้รถ
เอาปลาปูปลาปูเนาะเออกุ้งกุ้งไปแหละ
ต้องไปใช้อยู่น้ำกบอยู่เลยมันนี่
เฮ็ด
กุ้ง
แม่แน่แม่แน่
มีหวังไงเนาะ ปลาก็ได้ปูก็ได้ ปลาก็ได้ปูก็ได้ละ ลายตุ่มถ้วย ไก่เออไป
บ่ถึกเนาะ
บ่แล้วฮึกข่อยบอกอยู่ มันเป็นแบบนี้เลย บ่ถึก
ให้แล้วบ่ถึกอีหลีเฮ้ย
โดยโดยโดย
อ่าโอเคพี่น้องเลยนี่แหละคือเป็น มัน
ดินก็ได้แต่กบได้กบแล้ว
กบห้าพัน
มันดินพ่อหูชึกว่ามันเป็นที่ใด
มาดินฟอง
อันนี้กบไก่เราก็ได้ได้ของไผ่
โอเค ไปเฮ้ยไป มาพี่แล้วบัดนี้ช่าง
ไปบ่
โดยโดยสบายดี ไปไปไป กินข้าวกินน้ำพี่น้องในบาทนี่ อ่า
ได้กำไรห้าพัน
ฮะ
ได้สิบพันให้เราห้าพัน
ของค่อยได้ได้ได้กำไร สามพัน <laughs> กินมากุ้งไก่ได้ได้สามพัน
มีหมู
โอ้ มานเจ้ากันเนาะ
หมาน อ่ามากินข้าว มาน้องมิก อืม
ยืนเอาไว้
พอมีโต้อยู่ป่ะ
โตว่ามาโตมาจ้ะ
เฮ้ยเนี่ยโต๊ะเด้จมมา มาตั้งนี่
ตั้งนี่ก็ได้
อืม
บ่ละ
เออมายังก็กินไปบ่เป็นหยัง อืม ใช่มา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 บาลี เนาะขอนั่นเด้อ ที่จริงนั่งกับพี่ก็ได้ฮะ ตันทางแล้วอ่ะ
ตันแล้วบ่
เออนี่แหละ
ผมมีคนงาน
ยืนเอาก็ได้ค่ะมันบ่มีนั่งก็ได้
มาเนี่ย
อ่า มาพี่น้องเลย หลังจากที่เฮาให้แขกให้คนกินแล้วเฮาก็ สิมากินพี่น้องกันบัดนี้เนาะ อ่า ขอข้าวแน่
มาแล้วมาเพื่อนเนาะ
โอเคโดยขอบใจมามามา เอ่อตัวตำมะฮุง สีมือเจ๊ทองพี่น้อง
แซ่บไรบ่ได้ซีมเลย
มันบ่แม่นตำดอกตำมันบ่ไหวพี่น้องเลยเนาะ แบบเตรียมเตรียมเครื่องเออก้อยมังหุงเนาะ อ่าเตรียมเครื่องได้เรียบร้อยก็พึกลงกระชามแล้วก็มื้อเช้าเลยบาด
นี่อย่ามาไม่โต๊ะเลยบ่ว่างบ่
อ่าโอเคโอเคพี่น้องเลย
เฮ้ย
พอพอพอแล้วพอแล้ว อ่า ฮะเอาเจ้าบ่นั่งบ่ใช่
นั่งรถ
นั่งรถนั่งรถบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
สบายไหม
อืม มาน้องมิกวางมือก่อนก็ได้มากิน อืม เว้ยเนาะเอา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 กินกินกิน มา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 กินข้าวกินข้าว กินน้ำกันนี่แหละ อ๋อตำมะฮุงกับโพดโพถ้วยเดียวก็เบิดแล้ว สามถ้วยพอแล้วมันจะกินบ่เบิดแล้ว
ถ้วยพูดถ้วย
กินว่าก็ได้
ตำมะฮุงพูดถ้วย
อืมมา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 พี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อบาดนี้ มีลาบซีนตำมะฮุง นี่ทางไม่ครัวกินบาดนี้ยกให้แขกให้คนกินเบิดแล้วกับทางอันนี้ ไม่ครัวนะพี่น้องเนาะ เออ หลังจากอ่าแล้วนี่ฮะ ไป ส่งสการแล้วบาดนี้พี่น้องเลยเนาะ มามามา กินข้าวน้ำกัน มาพี่น้องเลยฮะเฮาขอตัวกินข้าวก่อนแล้วก็ โดยสิจบคลิปก่อนเด้อบาดนี้แล้วก็ต่อช่วงบ่าย ช่วงบ่ายก็ไปส่งสการแล้วพา อ่าลุงไปปราสาทพี่น้องเลยเพราะว่าบ้านเฮายังบ่มีเมน อ่ ต้องใช้ อ่าป่าช้า เป็นการอันน่ะเผาศพเนาะ บ่คืออยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องอยู่ฝั่งลาวเราก็มีจะอยู่ในเมือง แถวบ้านนอกบ้านนาก็มีแต่จังซี่แหละพี่น้องเนาะ อาจจะได้ก็ขอขอบคุญขอบคุณขอบมกขอบใจเบิดสุขุทุกคนพ่อแม่พี่น้อง ที่เข้ามาติดตามรับชมและก็ให้กำลังใจโดยตลอดมาเด้ออยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคน ทุกกำลังแรงใจบ่ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลพี่น้องอยู่ข้างในและก็ต่างประเทศเนาะ ขอบมกขอบใจหลายๆ นะสำหรับคลิปนี้บ่เตียงขอตัวจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคน สบายดีเด้อทางบดีน้องเมฆเด้อพี่น้องเอ้ย อ่า